สนุกกับมันแค่นั้นเอง
เดี๋ยว
ยัง
เจมส์เอาคนสุดท้ายอ่ะ
เกือบจะ
ไม่เจมส์คนสุดท้าย
ไม่เอาเออเอาไปละเพราะว่าเด็กเดี๋ยวเจมส์จะเปลี่ยนไม่ทัน เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาวันนี้ต่อจาก
โอเค ฮะ
ถ้ามีถ้าถ้าสมมติมีครูบางคนไม่ดูเพลงรวมเพลงกลุ่มได้ไหมครับ
ไม่ได้
เป็นเด็กว่า
คือคือว่าครูตรงนี้บอกว่าแบตจะหมดแล้วค่ะหมายถึงว่าแบตแบตครู
เราต้องเริ่มด้วยกันแล้วจบด้วยกันพร้อมๆกันใช่ไหม
นั่งพอเหรอสองตัว
ก็ครูไม่เป็นไรครับ
ก็บอกครูเขาสิ
เราก็อย่าไปเลย
ค่ะ
สิ่งที่สิ่งที่ควรพูดมันไม่พูดกัน อืม
พี่
เกรงใจ
ไปไหนก็ได้
อ๋ออ๋ออาจจะบ้า
พร้อมหรือยัง
สมาธิ อยู่ในเพลง
ห้า
ใจพร้อมสนุก
สี่ สาม
ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ที่ฉันต้องทนเก็บทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง รักไปแล้ว คงถูกเค้นความรู้สึกไม่ไหว ทำดีเพราะรักเพราะเธอแค่ไหน นานเท่าไหร จะตัดใจยังไง ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ถ้าเธอไม่รักกันไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ
รู้ฉันรู้และเห็นเธอปวดร้าวในใจเธอคิดถึงแต่เขาเพราะรักครั้งนั้นเธอยังไม่ลืมมันไป จากกี่ทีที่เราพบกันฉันก็เห็นรอยน้ำตา และเธอก็ยังเสียใจ เห็นฉันเห็นทุกครั้งที่เธอเหงาใจเธอวนเวียนถึงแต่เขาเฝ้าคิดว่าเขาทำไมต้องจากเธอไป บอกเธอให้เธอรับฟังเพราะฉันรักและเป็นห่วง ไม่อยากให้เธอเสียใจ หากเธอยิ่งคิดแล้วยิ่งต้องเสียใจต้องร้องไห้ติดกับความคิดที่เธอปวดร้าวยิ่งช้ำใจ หากเป็นอย่างนั้นไม่คิดไม่คิดถึงมันจะดีกว่าไหม ปล่อยใจเธอหยุดพักอยู่กับฉันแค่สักวันอย่าคิดเลย
วิดวิว อ่ะ สนุก
ปะปะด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 ะดะ ตั้งแต่มีเธอเข้ามา ตั้งแต่มีเธอเข้ามา ก็มีปัญหาให้ตัวฉันคิดมากมายทุกวันไปอยู่ที่ไหนมา เธอมาจากไหนกัน ทำไมเธอคล้ายจะเป็นคนนั้นที่ตามหา ยังไม่เคยพบใครแล้วใจวุ่นวายเท่านี้ จะว่าเธอแสนดีก็คงไม่ใช่ มั้ง มีบางทีดื้อดึงเกเรน่าดูพูดไม่ฟัง แต่ทำไมฉันยอมจังเลยอยากรู้จริงๆตกลงคือเธอหรือยังลาพรหมลิขิต confirm ไหมเราจะโทรถามใครช่วยตอบได้ไหม ไม่มี ก็เลยต้องลองคบกันไปก่อนสักสี่ห้าปี อยากใช้เวลาช่วงนี้รักเธอให้รู้ ให้มันรู้ รู้ไป
แล้วอยู่ๆ
มันเหมือนแม่หญิง
แล้วอยู่
แม่หญิงไงคนแรก จริงด้วย
วง
แล้วเขาที่เข้าไปศึกษา
โอ้วงคำเหลา ผม
ๆอ่ะยืนยืนยืน
ผมผมลืมอ่ะลืมเทคนิคตรงนั้นลืมหมดเลย
ยืนยืนยืนเก็บเก็บเก็บเก้าอี้ถอยหลังไปก่อน
ลืมหมดเลย
ครอบครัวสุขสันต์
เดี๋ยวขอครูก่อนสั้นๆเบาๆ
ขอเบาๆครับ
อ่า
ครับ
จอย
ค่ะ
เออจอยมีเสียงเป็นอาวุธหลักจริง
จริง
พอร้องมาปุ๊บอยู่เลยอ่ะ
ใช่
คือถ้าจอยไม่ไม่ร้องเพลงแล้วเดินคุยไปคุยมาเนี่ยก็เหมือนเจ๊มาเก็บแชร์ไป แต่พอร้องมาปุ๊บเฮ้ย princess เจ้าหญิงเสียงสวยแก้วเสียงเพราะ
จริง
เจ๊เก็บแชร์หายไป เป็นนักร้องที่แบบร้องเพราะเออแล้วสำหรับเพลงนี้ก็ อารมณ์ของการอึดอัดที่อยากรู้ว่าเขารักเราหรือเปล่าหรือเราอยากจะบอกรักเขาเนี่ยก็โอเคนะสำหรับผมนะไม่ไม่น้อยไปไม่มากไป คือทีเด็ดของเราเนี่ยเรารู้ละ ของจอยอ่ะพอร้องมาปุ๊บมันฟังเพลินละรอดละ ที่เหลือก็คือแบบว่าใส่อารมณ์เพิ่มไปให้มันเยอะกว่านี้อีกหน่อยแต่ว่าตรงเนี้ยโอเคละนะ
หนูควรดีใจใช่ป่ะคะ
ไม่เป็นเจ๊เก็บแชร์ละ
ดีดี
ควรดีใจ
ต่อไป เอิง
ค่ะ
เอิงเออผมคาดหวังเอิงมากกว่านี้ว่ะเอิงร้องออกมาแล้วก็ สำหรับสำหรับมุมครูนะมันความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ ร้องแล้วก็เงี้ย ไม่ไม่ประทับใจแต่ก็ไม่รู้สึกอยากจะด่าอะไร ก็โอเคก็อืม เออไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะเราหวังมากกว่านี้เรื่องเรื่องเทคนิคในการร้องเรื่อง dynamic เรื่องอะไรไม่มีมาเลยอ่ะ เออมันทื่อๆไปหมดอ่ะก็เลยเฉยๆแต่ไม่ได้แย่ นะครับ อ้น
ครับ
อ้นหายใจดีๆดิหายใจดีๆนะหายใจดีๆคือให้มันเป็นจังหวะจากโคนเหมือนที่ซ้อมไว้หน่อยตอนเนี้ยมันมันกลายเป็นแบบว่าต้องลุ้นเอาว่ารอบนี้จะดีหรือไม่ดีมันไม่มีความสม่ำเสมอไง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราซ้อมบ่อยมันจะมีมาตรฐานมันจะไม่ต่ำแย่ไปกว่านี้
ครับ
นะแต่ตอนเนี้ยมันแบบ เฮ้ยต้องมาลุ้นน่ะว่าวันนี้มันจะรอดไหมมันจะดีไหมมันจะผ่านไหม
ครับ
ซึ่งเออมันระทึก
อ่าครับ
ไม่เอาดิเอาเอา สมมติ groove ยังไงหายใจตรงไหนเอาให้แม่นๆเป๊ะๆไม่งั้นคุณคุมเสียงคุณได้ไม่สม่ำเสมอนะเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาเดี๋ยว อะไรเงี้ย
ครับ
เออเนาะมันดูแล้วมันอึดอัดเลยกับการหายใจและการร้องออกมามันเหมือนแบบมันยังผิดที่มันยังดูไม่สบายอะไรเงี้ยเออ
ครับ
ดูฟังแล้วมันไม่ ไม่ไม่ผ่อนคลายนะ
ครับผม
สำหรับเจม อย่างแรกที่ที่ครูรู้สึกก็คือครูอยากให้เกมเจมให้ให้ความสำคัญกับการจัดระเบียบร่างกายมากกว่านี้ นะครับแล้วก็เพลงของเจมใน group นี้เป็นเป็นเป็นคนเดียวเลยที่เนื้อหาของเพลงเนี่ยมันมันไม่อึดอัดทุกข์ร้อนมากเท่ากับคนอื่น
ครับ
ใช่ไหมไอ้ทางนี้ ไม่รักที่ผ่านมาทำไมไม่บอกไอ้ทางนี้ได้ยินไหมหัวใจมันทุกข์ทรมานไอ้ทางนี้ก็เป็นยังไงนะอ้น
อ๋อ
เนื้อหามันก็
อย่าคิดเลย
เออเออเออแต่ของเรามันยังแบบ ยัง in love อ่ะยังเป็นช่วงร้องจีบร้องหยอดมันควรจะมีอะไรที่รู้สึก
ครับ
in love มากกว่านี้เล่นได้กว่านี้อายมากกว่านี้สนุกคึกคักหรือมีความสุขที่จะได้พูดถึงเธอจีบเธอมันไม่มาเลยอ่ะ
ครับ
มันเลยขาดชีวิตชีวามันก็ร้องไปอย่างนั้นอ่ะ นะเพราะฉะนั้นลองไปใส่รายละเอียดกันนะเอิงควรจะเพิ่มเรื่อง
Dynamic
เออเรื่องเรื่องเทคนิคการร้องต่างๆส่วนเจมควรจะเพิ่มเรื่องความสนุกสนานมีชีวิตชีวาเวลาเราไปเจอหญิงที่ชอบซึ่งซึ่งตอนนี้เจมก็สามารถหาแรงบันดาลใจได้จากการเป็นตัวของตัวเองในบรรยากาศบ้าน เอ เอฟ เลยอย่างได้
ครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรที่มันไกลตัว เอออยากจะคบอยากจะรู้จักอยากจะรู้จักกันอีกสักสี่ห้าปีอยากจะอะไรเงี้ย นะ ถ้ามันมีอารมณ์นั้นน่ะเราร้องเรารู้สึกเราเชื่อมันจะมา ครับจบ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เชิญ ใครก่อน
ก่อนกันได้เราง่ายๆ
พี่นายพี่นายคุณนายเอาคุณ
อ่ะพี่นายพี่นายพี่นาย
จริงๆต้องบอกว่ามันมันอาจจะเป็นเพลงไทยด้วยมันเป็นเพลงสบายๆด้วยต้องบอกว่าฟังไม่รู้นะมันมันมาไม่ถึงเลยมันเหมือนมันอยู่อะไรแถวๆเนี้ยครับผมแล้วมันไม่มี eye contact อย่างอย่างเจมส์เนี้ยตามจะลอยไปเรื่อยๆคือมันเหมือนสนุกแต่ตามอย่างเงี้ย
ผมผมไม่รู้ว่าต้องมองที่ไหนตอนแรก ไม่ครับตอนแรกตอนแรกผมก็มองมองไปแบบมองครูใช่ป่ะครับมองมองมองแล้วเมื่อวานครูเมย์เขาบอกว่าถ้ามองงั้นเป็นคนหลายใจอะไรเงี้ยเขาบอกว่าให้หามอง
อืม
<laughs> ให้หามองที่เดียวผมก็เลยมองเนี่ยสันประตู
เออ
เลยเป็นคนใจเดียว
มันก็เลยเห็นไงว่าเราแบบไปแบบมอง
ไปเริ่มรักกับสิ่งของนะ จากคนสัตว์แล้วไปสิ่งของ
แล้วสิ่งสองคือสันประตูด้วย นะครับจริงๆมันเออมันมันตามันมันมันไอ้นี่มากคือคือมันมันไม่ใช่มองไอ้หลายใจมันอาจจะมองคนนั้นทีคนนี้ทีก็ได้ครับแต่ถ้ามองมองให้เห็น
มองให้เห็น
มองให้เห็นเท่านั้นเองแต่นี่เรามองมันเบลอไปหมดแล้วผมแล้วเราสูงด้วยเราสูงแล้วมันก็เลยเบลอ แล้วมันเลยรู้สึกมันไปไม่ถึงแต่อย่างของอ้นเนี่ยนะครับผม หนึ่งอ้นเป็นคนหน้าหวานลูกแล้วหนูเดินมาแล้วจ่องไว้อย่าง
ใช
มัน่ก็เลยแล้วหนูมันลูบๆคลำๆผู้หญิงก็เลยเอ๊ะถูกลงอะไรเงี้ยคือคือคือทุก movement เลยลูกมันมันมันเป็นภาษากาย
ครับ
ต้องบอกตอนนี้มันกำลังเข้าสู่ภาษากาย
ครับ
เพราะไอ้การที่ถ้าจะจับจับผู้หญิงบนเวทีอย่าลูบแบบนี้ลูก มันดูจักจี้คือจับคือจับแต่บ้านเราจะรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมอ่าเห็นไหมเพื่อนเล่นรู้สึกเฮ้ยขนลุกขนลุก ว่าอาจารย์จะไปเนี่ยเห็นไหมโอเคแต่แต่อ้นต้องปรับเรื่อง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 การยืนนิดหนึ่ง
จะจับก็จับ
ปฏิโลม
แล้วก็หายใจอะไรต่างๆให้มันดูให้มันดูตัวมันมัน ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งไม่งั้นมันมาจ่องแล้วเปิดเพลงแอบค่อยๆเดินมามันเป็นแบบผู้ชายแอบแอบมาตลอดเลยเนอะแล้วหน้ามันก็แบบมันมัน มันหวานอ่ะมันเลยทุกอย่างมันเลยมันเลยไม่มีอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับผมนะครับแล้วผู้หญิงก็โอเคน่าน่าสนใจดีแต่เพียงว่าผมยังไม่เห็นไอ้ไอ้การ
ครับ
energy ที่ที่ส่งไปถึงว่ามันตกอยู่นี้หมดเลย
ใช่ใช่
นะครับผมแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองลองลองซ้อมดูให้มันพุ่งไปนู่นเนี่ยเพราะเพลงมันมันเพลงมันเป็นฟังสบายๆด้วยสำหรับสำหรับ
ใช่ ทั้งสี่คนเลย
อืม
หล่นอยู่แถวเนี้ย
ใช่ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าใช่ เอาพี่ปุ้งมา
ก็ ของจอยเสียงเพราะอะดีแล้วลูกแต่ว่ามันมันยังเบาหมายถึงว่าการส่งออกมา มันต้องมากกว่านี้อย่างที่ พี่นายพูด
อืม
แต่ใช่เลยคือเราเราต้อง มองภาพให้มันใหญ่กว่านี้อีกอ่ะ ตอนนี้มันมันแค่ในห้องนี้
เสียงนี่เหลือเกินเหลือการจริงๆนะ
อืม เล็กมากเล็ก
เออ
เสียงแบบว่า
มาก ดูสิเวลาครูคอมเมนต์ยังต้องทำเสียงเบาเลยอะลูก
เออ
เพราะหนูร้องเบาหนูร้องคนดูก็จะ
หนูคะเสียงเป็นอาวุธอย่างรุนแรงจริงๆนะช่วยกรุณาเอาอาวุธนี้ไปให้ถึงคนหน่อย
เออ
ใช่ครับ
คนที่นั่งแถวหลังบนอัฒจันทร์ชั้นบนสุด
ใช่
ต้องทาใหญ่ๆไว้ใช่ไหม
คิดว่า ต้องให้เขาถึง
ไม่ไม่ใช่ท่าใหญ่ๆไม่ไม่
ไม่ไม่ใช่ส่ง
เปล่า
ไม่ไม่ไม่
ส่ง
พุ่งไปไกล
ส่งให้ถึง
ส่ง
ทั้งทั้งความรู้สึก
ความรู้สึก
อืม
ถ้าความรู้สึกหนูส่งถึงเสียงมันจะไปถึง
เออ มันจะไปเองมันไปเอง
ใช่
ให้ความรู้สึกเป็น
ครับ
เออ
ตัวนำ
อืม
ไม่ใช่ไปตะเบง
ไม่ใช่อยู่ที่ความดังเบาไม่ใช่อยู่ที่
อืม
เออไม่ใช่แบบว่า
ตรงนั้นไม่ใช่ตะเบงออกไป
ไม่ใช่ท่าใหญ่
ได้ยินไหม <laughs> ไม่ต้อง
ไม่ใช่
ความความเพราะหายไป
ได้ยินฉัน
เอ
เลย
หรือยังไม่ใช่ไม่ใช่
อ
เพราะไปเลย
ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นเรา
ไม่ใช่ความรู้สึกมันนำ
เออมันเป็นความรู้สึกเรื่องของความรู้สึกนะคะของเอิงก็เหมือนกันคือมัน มันก็ไปมันตกแปะอยู่แค่แถวเนี้ย
อืมไม่ถึง
มันคาราโอเกะเนาะมันไม่
แทนที่
เออ
คอนเสิร์ตนะ
เออใช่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 
ใช่
มันไม่คอนเสิร์ตนะ
แทนที่แทนที่เราจะแบบมา
ใช่ครับผมใช่ครับผม
คาราโอเกะ
ได้เยอะกว่านี้เพลงมันก็เอื้ออยู่นะ
โอ้ยแต่กดเยอะนะ
แต่ว่าทำไมร้องแล้วมันไม่ไปก็ไม่รู้มันอยู่แค่
มันไม่ไปจริง
ตกอยู่แค่ สี่ห้าแถวข้างหน้า ไม่รู้จะเกิน commentator หรือเปล่า
ๆเสียดายจัง
ถูก
<laughs> ถึงเวลาจริงๆอะค่ะทำได้อีก
อืม
เพิ่มพลังในตัวเองออกมาอีกนะคะถ้าถ้าความรู้สึกข้างในมัน พุ่งพร้อมที่จะพุ่งออกไปอ่ะมันก็มาหมดทุกอย่าง อืมแล้วก็ไอ้พวกโน้ต improvise หนูวันนี้ก็ยัง คลุมเครือหลายที่นะ
เหมือน
ที่แบบว่า
เหมือนจะเอาแล้วไม่กล้า
เออ
แบบเล่น safe safe กล้ากล้ากลัวกลัวใช่ป่ะคิดอย่างนี้ป่ะคิดอย่างนี้ป่ะ
อืม ถ้าซัด
ก็มีบ้าง
มันกล้ากล้ากลัวกลัวป่ะ
ก็มีบ้าง
หรือเป็นเพราะว่าสุขภาพวันนี้
ซ้อมเยอะมากค่ะตั้งแต่เช้า
อ่าโอเค
ถ้าทำทำให้เต็มไปเลยอะทำคือต้องมั่นใจแล้วทำให้คมให้ชัด ไม่งั้นมันมันไปมันไม่ไปไหนมันวนมันตกอยู่แค่ข้างหน้า อืมต้องส่งเลย
สี่คน
อืม
ตาม
ค่ะแล้วก็มีเพี้ยนมีอะไรด้วย มีหลายที่นะวันนี้
กี่ที
ของอ้นก็
ยังไม่ทำยัง
<laughs> ไม่ ไม่หลุดไม่หลุดออกมาไกลมากเลยเมื่อกี้
ครับ
เราก็ไม่ใช่คนเสียงดังด้วยอ่ะ
ครับ
แล้วยิ่งไม่หลุดออกไปไกลมันก็ยิ่งไม่ได้ยินนะคะ
อ้นมีแรงไหมลูก
อ๋อมีครับพอตัวอยู่
จริงเหรอ
เมื่อกี้ผมดึงแล้วมันมันมันติดอ่ะ
แรงเฉื่อย
เฉย
ผมก็เลยจำท่าผม
ไม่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 มันดูเหมือนไม่มีแรงจะเดินด้วยซ้ำตอนเนี้ย
จำไม่ได้ อ๋อผมผมพยายามจะคิดถึงว่ามันเป็นเพลงเศร้าอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ได้เลย
อย่าไปคิด อย่างนั้น
on stage นี่ไม่ได้
อย่าง
อืม
อย่าคิดเลย
ในในความ
เกือบจะดีเลยนะตอนขึ้นมาคำแรกแล้วที่มองไปที่ใครที่ยืนตรงเนี้ยเมื่อกี้ใครที่ยืนตรงนี้
เออ เอิง
เอิงครับ
เออ
เออเขาอ้นเขามองไปตรงนั้นแล้วเราแบบเราเออเขาส่งไปแล้วนะเรากำลังจะตามอ้าว
ส่งพลัง แหมะ
เหมือนเหมือนปล่อยทิ้งกลางทาง
ปล่อยทิ้งอ่ะ
เออ
เออ
คือเสียงดังไม่พอใช่ไหมครับ
มัน
ไม่ไม่ต้องไม่ใช่ลูกความรู้สึกมัน
ไม่ใช่
ส่งไม่ถึง
มันมันไปไม่ไหนเลยอะแล้วตัวเองก็ยิ่งเป็นคนไม่มีแรงเดินแบบว่าตกลงจะไปปลอบใจเขาหรือแกจะไปให้เขาแบบไปอยู่
อ่าฮะ
ช่วยฉันด้วย
เดินเดินเดินมาแล้วบอก
ช่วย ช่วยด้วย
ตามตามหมอให้ด้วย
แล้วก็เหมือนมันรูปๆเนี่ย มึงมึงไว้หน่อยนะ
คือถ้าอยากจะช่วยเหลือคนเห็นเพื่อนกำลังจะตายอยู่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเป็นชีวิตจริงๆ
เราต้องแข็งแรงกว่า
ยืนฮึกอย่างนี้แล้วโอ้โหนี่มา
เนี่ย จะเดินเข้าไปจับเขาว่าเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าแล้ว แตะเขาแบบไหมนี่
ครับ
เดินมา
โทรเรียกรถพยาบาลโทรเรียกรถพยาบาล
เห็นภาพไหม เราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ในความเป็นเพลงเศร้าถึงมันจะอยู่ในมูดเศร้าอารมณ์เศร้านะก็ไม่ได้แปลว่าต้องหมดเรี่ยวแรง
มันไม่ต้อง
ผ่านมามีมีด
เออมันต้อง มันก็ยังต้องมีความ อะไรอยู่อ่ะคือ
แต่บอกได้จาก inner ไม่ใช่แบบมาเรี่ยวแรงหมดไปเลยอะไรอย่างงี้
เออ ใช
อย่าคิด่เลยคือไปปลอบเขาไม่ใช่เหรอตัวเองจะไปเศร้าอะไร
ไม่ใช่ตัวเองจะคิดเลย
ไปปลอบเขาว่าอย่าคิดเลยเห็นเขาเศร้าเห็นเขาอะไรอย่าคิด
อิน อิน อินกับเขามากกว่าเขาอีก
เออ นะ
ครับ
นั่นแหละแล้วก็ไปแก้ไขเรื่องเพี้ยนเรื่องอะไรมันดีปรับไป
ครับ
ของเจม เจมเหมือนแบบ เขินที่จะยิ้มด้วยซ้ำอ่ะ คือแบบว่า ยิ้มยัง
ไม่เคยได้ยิน
<laughs> ยิ้มกักกัก เหมือนเซตท่าว่าจะยิ้ม
เซตว่าจะยิ้มอะบล็อก
องศา
โบท็อก
องศาแค่นี้
ยิ้มได้แค่นี้
มันตึง
บอกนะ
แสดงความรู้สึกได้เท่านี้จริงๆ
เออ เหมือนไม่กล้ายิ้มอ่ะเหมือนไม่กล้ายิ้มมาจริงมัน มันมันมันก็เลยดูแปลกๆอ่ะ
ครับ
ดูแบบ ตกลงมีความสุขหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่พอพอถึงตอนไปอันสุดท้ายที่ไปนั่งตรงนั้นไปยืนตรงนั้นนะคะ
อืม
แล้วแบบว่าตอนแรกไปแค่นี้นะ แต่พอพวกครูขำกันแล้วแล้วมันขำขำตามอ่ะเอออันนั้นน่ะจริง
ขำตามเออนั้นแหละจริง
นั่นคือยิ้มจริงๆแต่แบบอย่าล็อกไว้ว่าจะยิ้มแค่นี้
ยิ้มแบบคิดหรือยิ้มแบบรู้สึก
ใช่
เออ
อ่า
แยกให้ออก
ใช่ แยกให้ออก
ใช่ แค่นั้นนะคะ
อันนี้เสริมไปเกือบหมดแล้วมีจะถามสองคน ไม่ต้องมอง <laughs> จะถาม
เออ
เอิง
เออ
ค่ะ
<coughs> ทำไมเอิงถึง improvise ตรงนั้น
ตรง
ตรงที่หนู
ที่ผ่านมาทำไมไม่บอก
อ๋อคือคือหนูคิดว่าแบบเพลงมันไม่ค่อยมีอะไรอะค่ะก็เลยแบบอยากใส่
อยากทำให้มันรู้สึกแตกต่างใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆมันก็คิดอย่างนั้นได้นะ แต่แต่ถ้าหนูเห็นนักร้องมืออาชีพที่เขา improvise กันจริงๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกนะ โน้ตพวกนั้นมันถึงออกมาได้สวย แล้วมันออกมาจากความรู้สึกมันถึงได้แบบ สวิงกันขึ้นไปขนาดนั้นแต่ถ้าหนูทำเพราะหนูรู้สึกแค่ว่าอยากให้เพลงมันแตกต่างฉันจะได้ร้องไม่เหมือนต้นฉบับมันจะไม่เกิดความรู้สึกอะไร
ทำให้มันแตกต่าง
มันอยากคิดว่าการ improvise ได้อย่างนั้นแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าคนจะรู้สึกว่าเราเป็นคนเก่ง ไม่ใช่ เพราะมันไม่ถึง มันไม่ถึงด้วยอารมณ์นะคะถ้าจะทำอย่างนี้ต่อไป ทำไปเถอะลูกแต่ทำให้มันมาจากตรงนี้เอาให้มันถึงแล้วมันจะถึงอย่างสวยงาม นะอันนี้เราไม่พูดถึงไอ้สิ่งที่ตกเรี่ยราดอยู่ข้างหน้านะทั้งสี่คนอันนี้ที่ที่อยากถาม ส่วนเจมส์ ครูถามนิดนึงว่าตั้งแต่เล็กๆมาเนี่ยรู้สึก ไม่ชอบร่างกายตัวเองไหมรู้สึกมันใหญ่เกินไปจำเป็นไหม
มันก็รู้สึกว่ามันบังคับยากๆนิดนึง ไม่แต่ว่าเวลาเวลาทำอย่างเงี้ยมันยากแต่ว่าเวลาเล่นกีฬามันจะแบบมันจะไปอะครับ
อืมอืมอืม
แต่เหมือนเวลาเต้นอย่างเงี้ยครับมัน ขัดขัดยังไงไม่รู้
เพราะว่ามันเพราะว่ามันจะเหมือนกับโทษนะจะเปรียบเทียบกับเด็กผู้หญิงที่กำลังโตแล้วหน้าอกจะใหญ่อะ เขาเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะต้องแบบเขาจะต้องแบบเขาไม่มั่นใจเขาจะต้องเขาเปรียบเปรยเขาไม่ได้หมายถึงตัวคุณเขาจะ
เลย
ผู้ดีมาเดินออกเลย
ต้องแบบห่อเอาไว้เพื่อบอกว่าขาดความมั่นใจทีนี้เนี่ยพอผู้ชายที่ตัวเองอาจจะเป็นคนที่ตัวสูงใหญ่กว่าเพื่อนในรุ่นในห้อง
อืม
หรือเปล่า ก็เลยทำให้การการการเออการย่างก้าวทุกอย่าง ในชีวิตหรือหรือเฉพาะตอนตอนร้องเพลงครูก็ไม่ทราบเพราะครูไม่เคยเห็นคุณเล่นกีฬานะคะ
ครับ
เลยดูแบบมันมันยังไงวะมัน
มันดูไม่มั่นคงไม่สตรองไม่มั่นใจ
ศูนย์ถ่วงก็ไม่มีไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อหน่อยไหม
ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ก็เป็น
อ่าใช่
มีการเดินที่ผิดแปลกมนุษย์คือคือเขาเดินในชีวิตจริงเขาเดินอย่างหนึ่งแต่พอเดินแบบอ่ะไปแสดงหรือเดินขึ้นเวทีเขาก็จะแบบ อะไรไม่รู้อ่ะ
ถ้าขาดความมั่นใจ
เออ มันขึ้นเวทีมันต้องเดินอีกแบบหนึ่งแล้วไม่ต้องไปเกรงใจใคร
ค่ะ
มันต้องเดินแบบนักแสดง
เนี่ยแค่ เออแค่แค่อย่าไปรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรค
ครับ
จริงๆแล้วอะเราเราอะได้เปรียบคนอื่นเขา
เสนอ
พอใหญ่ซะขนาดนั้นเป็นแทบจะเป็นคนเดียวเลยที่เขาเห็นชัดที่สุดน่ะ
ตัวก็ใหญ่
ได้เปรียบจะตายจะไปจะไปรู้สึกกระอักกระอ่วนกับมันทำไมอ่ะก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์จงภูมิใจ
ครับ
นะคะอย่าไปพอพอเราไปคิดมากแล้วมันก็เลยแบบทำให้รู้สึกทุกอย่างไม่เป็นธรรมชาติ
ครับ
นะ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึง
ฮะผมจบแล้วผมจบแล้ว ผมเปิดคนแรก
ครูเต๋าครูเต๋าครูเต๋า
ขอเสริมนิดนึงครับเรื่องร้องนิดนึงครับ
เซิร์ชครับ
เอ่อคือสังเกตได้นะครับว่า group เนี่ยฮะจริงๆผมยังไม่ได้บอกรายละเอียดมากตั้งแต่วันที่เรามาเช็คคีย์แล้วจำได้ไหมครับที่เรามาเช็คคีย์ที่บอกว่า
ค่ะ
เพลงของน้องจอย จะเพิ่มดนตรีให้มากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเพื่อให้ให้รู้สึกว่ามีอะไรที่มันหนึบขึ้น
ค่ะ มันพีกอะ
อ่าของของเอิงก็เหมือนกัน ที่เราคุยกันไว้คือว่าเดี๋ยวครูจะเพิ่มให้จำได้ไหม
เหรอคะ
นึกไม่
อ้าวอ้าว
ไม่
ออกใช่ไหม
อ้าวอ้าวเจ๊งเจ๊ง
ไม่ใช่คุยกับหนูหรือเปล่า
ไม่ไม่ของหนูก็คือว่า
ถ้าเพิ่มให้สู้ไหวนะสู้ให้ไหวนะ
อ๋อของหนูจริงๆไม่ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่า
ค่ะไม่ไม่มีเพิ่มค่ะ
แต่ว่ามันสามารถที่จะจะหนึบได้กว่าเดิมไง
ค่ะใช่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องไปกังวลว่าหนูจะไปหาอะไรใส่ในสิ่งของ
จังหวะเฉยค่ะ
improvise นะเดี๋ยวลองจัดกันใหม่นิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็เห็นด้วยคือว่าอย่าไปพยายามที่จะทำ ร้องอาจจะดึง หาวิธีอื่นอะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองช่วยกันปรึกษากันอีกทีนะครับ
อืม คุณนิว
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องไมค์วันนี้
โทษ
ไมค์ไมค์วันที่อ้นมาตอนบ่ายนะครับอ้นได้คะแนนค่อนข้างจะดีที่สุด เขาจับไมค์แล้วเขาร้องมาแล้วเสียงชัดมากเลยแต่ว่าเออเมื่อกี้นี้หลุดไปเลย หลุดแบบเห็นได้ชัดเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แสดงว่ายังไม่เข้าเข้าใจกันเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเวลาในการซ้อมปฏิบัติการใช้ไมค์น้อย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาของของซีซั่นนี้มันหนักจริงๆครับคือว่า คนไหนที่ยังไม่ได้เนี่ยครูยังอยากให้มาพวกนี้มาเริ่มของการใช้ไมค์มีมีเต้มียูกิเนี่ยที่มันต้องมานั่งปรับกัน
โอเค
ตรงนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
มีดูกัน เดี๋ยวมีเวลาที่จะซ้อมวันเสาร์อีกด้วย เชิญครับ
เพิ่มเติมนิดเดียวค่ะเรื่องร่างกายเห็นด้วยกับครูทุกท่านแต่ว่าเอ่อเพิ่มเติมเรื่องรายละเอียดในการใน blocking อ่ะที่มาที่ไปว่าทำไมถึงจะต้องไปกลับไปนั่งหรืออะไรเงี้ยคือตอนนี้มันเป็นแบบบล็อกเลยอ่ะไปเดิน
ไปตามคิว
ถึงเวลาต้องมานั่งอันนี้ต้องลุกขึ้นมาอะไรเงี้ยรายละเอียดนิดๆหน่อยๆค่ะที่ควรจะหาที่มาที่ไปของการแสดงตรงเนี้ยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มา work กันนะ
ครับเอาฝากสุดท้ายนิดหนึ่งนะครับ คือ เออครูได้ยินได้ได้ยินเด็กพูด หลายครั้งว่าเพลงมันไม่มีอะไร เพลงมัน ถ้าเพลงไม่มีอะไรไม่ดังหรอกครับ
ถูกต้อง
มันอยู่ที่คนร้องสามารถทำให้มีหรือเปล่าเราเข้าไม่ถึงแล้วเราก็มาโทษว่าเพลงมันไม่มีอะไรถ้ามันไม่มีอะไรมันจะดังเหรอ มันจะมีคุณค่านักร้องเขา เอออย่าอย่าพูดแบบนี้เพราะว่า
ใช่
สมมุติผมเป็นเจ้าของเพลงแล้วบอกโอ้ครูเพลงนี้ไม่มีอะไรเลยไม่ร้องอะไรเนี่ยไม่รู้จะยังไงเนี่ยแล้วครูจะรู้สึกยังไง
ระวังการพูดนิดนึง
เพราะเวลาครูร้องครูก็ต้องถ้าสมมติครูเป็นเจ้าของเพลงครูก็ต้องสุดของครูแล้วแล้วครูก็ต้องมีเอกลักษณ์หรือมีเสน่ห์อะไรของครูเพลงเพลงทุกเพลงที่เราเลือกมาให้เป็นโจทย์แสดงว่าเป็นเพลงที่ฮิตเป็นเพลงที่ดังเป็นเพลงที่มีคุณค่าในตัวทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ถึงคุณความสามารถไม่ถึงแล้วคุณไปบอกว่าเพลงไม่มีอะไรมัน มันดูแย่นะหรือบางทีบอกว่าเออถ้าร้องไปแล้วโอ้โหต้องแจกหมอนว่าคนหลับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกเพลงมันจะดังเหรอแล้วตัวนักร้องเขาร้องแล้วคนก็จะชอบเพลงนี้กันเหรอแล้วมันจะฮิตเหรอ
ไม่มีทางดัง
เออลองคิดคิดสักนิดนึงก่อนพูด อาจจะถามว่าผมอาจจะมีความสามารถไม่ถึงเพลงนี้จะช่วยอะไรได้ยังดูดีสักกว่าที่บอกว่าเพลงไม่มีอะไรอ่ะเขา
ถ่อมตัว
original เขาก็ร้องไว้แบบเรียบอะไรเงี้ย อันตราย กับทัศนคติแบบนี้ ถ้าเพลงไม่มีคุณค่ามันไม่ดังหรอกแล้วถ้าไม่ดังคนก็ไม่ชอบหรอกถ้าไม่ชอบมันก็ไม่ฮิตหรอก แล้วเราก็ไม่เลือกมาให้คุณร้องหรอก หาคุณค่าเพลงให้เจอก่อน อย่าเพิ่งไปบอกว่ามันไม่มีอะไรถ้ามันไม่มีอะไรมันไม่มีวันดัง จำไว้เลยทุกคน ต่อไปรับโจทย์เพลงอะไรก็แล้วแต่ <laughs> จะไม่มีไม่มีการพูดแบบนี้คุณยังไม่เก่งคุณยังไม่ถึงแล้วคุณไปพูดแบบนี้ไม่ถูกต้อง
ฆ่าตัวตาย
ฟังไว้ทุกคนเลย นะครับเพลงทุกเพลงมีคุณค่าไม่งั้น เขาขายไม่ได้ เข้าใจป่ะไม่งั้นเขาไม่ดังนะจะได้รู้ไว้เออโอเคแล้ว group นี้มันเป็นผสมระหว่างหญิงกับชาย อย่าใจเสียสำหรับผู้หญิงถ้าเสียงกรี๊ดมันจะต่างกันมาก นึกออกไหมฉันร้องพ่นไฟแทบตายออกมาคน ไอ้นี่เดินออกมาแค่ท่ามันหมดแรงหมดแรง อะไรเงี้ย มันจะเกิดไม่เป็นไร ผู้หญิงใน เอ เอฟ เป็นพลเมืองชั้นสองอยู่แล้ว ทุกๆปี ขอให้ ไม่เกี่ยว เสียงกรี๊ดอย่าดึงเอามาเป็นหัวใจสำคัญเขากรี๊ดก็ขอบคุณไม่กรี๊ดก็ไม่เป็นไรหัวใจสำคัญคือการทำโชว์ให้ดีที่สุดถ้าเขายอมรับเรา จบ นะ อย่าไปใส่ใจบางทีมันอาจจะแบบเราร้องก่อนทำไมเงียบจังไอ้นี่แค่เดินออกมากรี๊ดตึ้มอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร ก็อยู่กับเพลงก็เป็นเรื่องของเขา เราทำของเราให้ดีที่สุด โอเค ครับ
รวม
ไปห้องนู้น